สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูคอนโด NIA by แสนสิริทำเลดีมาก
แถม
ๆ อยู่ใจกลางพระโขนงสุขุมวิท 71 อยู่ติดทางด่วนศรีรัชใกล้ BTS อ่อนนุชและพระโขนงผมจะพามาชมโครงการข้างในกันนะครับ
เดี๋ยว
ว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลย
Co-
Working Space สำหรับลูกบ้านที่จะมาอ่านหนังสือ
ไว้
นั่งทำงานพักผ่อนหย่อนใจก็ยังได้สะดวกสบายแถมยังมีตู้กดน้ำอัตโนมัติโซนนี้ก็จะเป็น
มานั่ง สะดวก โซน
Co-working Outdoor ลูกบ้านที่ชื่นชอบกลางแจ้งอากาศปลอดโปร่งร่มรื่นล็อบบี้เลาส์ตกแต่งด้วยสไตล์
สำหรับ บรรยากาศ ก็
Mid Century ให้บรรยากาศเหมือนโรงแรมหรูสุดๆ
ให้
เดี๋ยวพามาดูห้องตัวอย่างกันนะครับ ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเก้า ล้าน โซน Living Room และ Dining Area จัดเป็นสัดเป็นส่วนได้ดีมากๆ
แบ่ง
จะนั่งพักผ่อนอ่านหนังสือเมื่อไหร่ก็มานั่งทานข้าวตรงนี้ได้
หิว
เห็นไหมล่ะ สะดวกสุดๆ ในส่วนของห้องนอนบรรยากาศหรูหราและเงียบสงบนอนพักผ่อนหรือจิบชา
บรร จะ
แล้วก็สามารถ take view ใจกลางพระโขนงจากห้องนอนได้เต็มตา แล้วก็ห้องน้ำยังแยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้สุขภัณฑ์ห้องน้ำแบบอย่างดี
สุข แล้วก็ห้องนอน master bedroom สาย family นี่ love เลย
จะอยู่กันเป็นครอบครัวก็อบอุ่น มีพื้นที่ใช้สอยกว้างกำลังดี
มี แล้วก็
ตกแต่งด้วยสไตล์ minimalist mid century modern อยู่แล้ว
ได้
feel เหมือนลูกคุณหนูสุดๆที่นี่ตกแต่งพร้อมเฟอร์นิเจอร์ก็ย้ายกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่ได้เลย
แล้ว แล้ว มีบานสไลด์กั้นระหว่างห้องครัวกับห้องนั่งเล่น
หมดปัญหาเรื่องเสียงและกลิ่นทำอาหารรบกวนเครื่องซักผ้าในห้องครัวไปในตัวคุ้มค่ากับพื้นที่ใช้สอย
มี คุ้ม แล้วที่
โครงการยังมี EV Charger สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า Green Terrace บรรยากาศเหมือนนั่งอยู่สวนหลังบ้าน สวนหย่อมขนาดเล็กตั้งอยู่หลังโครงการ
แล้วก็ฟรีส่วนกลาง ห้าปี
ใครที่กำลังมองหาคอนโดใจกลางพระโขนง สุขุมวิท 71 ต้องที่ NIA by แสนสิรินะครับ